สวัสดีครับ บัญญัติ คำประภา เสนอ ภาพเก่าเล่าเรื่อง เป้าสายัณห์กับปิยะ ตระกูลราษฎร์เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ทั้งสองคนเสียชีวิตแล้ว หนึ่ง ปิยะ ตระกูลราษฎร์เกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด ที่อำเภอสองพี่น้อง สุพรรณบุรี เสียชีวิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาคือผู้แต่งเพลงไก่จ๋าที่โด่งดังให้สายัณห์ สัญญาร้องเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า สอง เป้า สายัณห์ สัญญาเกิดปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ที่บ้านใหม่ไร่อ้อย ตำบลหนองโพ อำเภอหนองหญ้าไซ จังหวัดสุพรรณบุรี เสียชีวิตปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก